สวัสดีครับการแข่งขันลูกนกคิ้วขาวประจำวันที่ 27 มีนาคม 2557 วันนี้จะเป็นโอกาสพิเศษกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะนอกจากที่เราจะมีการ
น่ายืนข้างโฆษกจัง
มอบรางวัลประจำสัปดาห์แล้ว
โฆษกคุยดี
ยังจะมีการ มอบรางวัลประจำเดือน นอกนั้นยังไม่พอวันนี้เป็นวันโอกาสสำคัญครบรอบปี
คะแนนไม่ถึงเหรอ คะแนน
จะมีการประกาศรางวัลฟาร์ม
ไม่รู้ขาดเท่าไหร่ผมไม่รู้
ขาด1 คะแนนเหรอ
ประจำปีด้วยนะครับ ลำดับแรกณวันนี้มีนกเข้าแข่งขันทั้งสิ้น 23 นก แบ่งเป็นนกดาวรุ่ง 16 นก ลำดับที่ 1 ได้แก่ขอแขวนหมายเลข 8 คุณอีคอม8ครับ เรียนเชิญเสียวิชัยครับมอบรางวัลครับผม
สวัสดีครับ
กี่ลูกแล้ว
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ้าวตบมือหน่อยปรบมือหน่อย
อ้าว ครับอ้าว
ลำดับที่ 2 นกดาวรุ่งครับ ขอแขวนหมายเลข 9 ครับ คุณตุ้ยเมืองเพชรครับผม
อ้าวตุ้ยเมืองเพชร
ดีดี
ตุ้ยเมืองเพชรอ้าว
ครับลำดับที่ 3 ขอแขวนหมายเลข 6 คุณอีของ8ครับ
โอ้โหสองรางวัลเลย โอ้โห อี รู้สึกจะถี่นะคุณน่ะ
ครับลำดับที่ 4 ครับ ขอแขวนหมายเลข 10 พี่กมลลำลูกกาครับ
ครับ
ครับ
โดนเผาบ้าน